สวัสดีครับ วันนี้เรามา อัปเดตต้นอินทผลัมกัน อันนี้ Barhee นะครับ เราเพาะวันที่ เอาเมล็ดลงถุง 13 เดือน 9 นะครับ ก็ต้นก็ นี่เลยครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ก็เกิด อันนี้ก็ไม่เกิด อันนี้ก็ยังไม่โผล่ อันนี้ก็ ยังไม่เกิดนะครับ แต่ก็น่าจะเกิด นะครับ ก็มี ต้นโตเร็วโตช้านะครับ อันนี้ ชุดนี้ที่มีป้ายเขียวๆนี่คือ เราเพาะลงถุงวันที่ 13 เดือน 9 นะครับ 13 9 139 นี่คือ 13 เดือน 9 นะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ที่มีป้ายเขียวก็คือ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ต้นประมาณนี้ ส่วน เล็กๆนี่ อันนี้ เรา ลงถุงได้ประมาณ อันนี้ตก อันนี้ชุดนี้เกิดเร็วครับ เพราะว่าน่าจะเกิดจาก การแช่เมล็ดแล้วก็วัสดุตรงนี้ที่เรา ใช้แกลบแล้วก็ทราย แล้วก็ดิน ร่วนนะครับ ดินร่วนหรือดินปลูกนะครับ ดินปลูกต้นไม้ ก็จะทำให้เกิดเร็ว เนี่ยครับ ก็จะมี ชุดนี้ต้นเล็กๆตรงนี้ก็คือ 18 เดือน 9 นะครับ นี้เพาะ นานแล้วรุ่นทดลองนะครับ แต่ว่าก็ ตายไปก็เยอะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันตัด เมล็ดออก อันนี้ตัดเมล็ดออก ตัวนี้คือเราตัดเมล็ดแล้วมันก็ตายนะครับ ตาย เพราะฉะนั้นการ ที่ใครบอกว่าตัดเมล็ดมันจะ นู่นนี่นั่นทำให้เป็นตัวเมีย เพราะฉะนั้นก็อย่า เพิ่งเชื่อนะครับ อันนี้ทดลองแล้วตาย นะครับ หรืออาจจะตัดเร็วไปก็ไม่แน่ใจ แต่ต้นนี้ก็ไม่ตายนะครับ ต้นนี้ก็ยังอยู่ แต่ว่าก็ชะงัก ต้นนี้ก็ยังอยู่ นะครับ อันนี้ เรียบร้อย อันนี้ก็เรียบร้อย อันนี้ก็ร้อยเรียบ อันนี้ยังอยู่นะครับ อันนี้เป็นสละนะครับ ต้นสละเพาะไว้ ชุดนี้ก็จะเป็น เม็ดจูนนะครับ เม็ดจูน เม็ดจูน ส่วนใหญ่ก็เม็ดจูนนะครับ เม็ดจูน แคปซูล เนาะ อันนี้เรามาอัปเดตให้กันดูนะครับ หลังจากช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยครับ ก็ น่ากลัว ก็ พ่นฮอร์โมนพ่น ยาฆ่าเชื้อรานิดนึงนะครับ ก็ หวังว่ามันคงจะเติบโตได้ตามที่เราหวัง นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต ให้กันชมเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ